ฮัลโหลกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ B.O.Y นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ใครบ้างวะ <laughs> บอกชื่ออะไรดิ
พี
อยู่อยู่ใครบ้าง
เอ็มจีครับไม่ขอเอ่ยนามครับ
ไอเอนะฮะ
ไอ้สัตว์
<laughs> แล้วอยู่กับเกม Mega Rider Battle นะเป็นเกมที่ปัญญาอ่อน เป็นภาพสองมิตินะฮะ เราจะไปเล่นกันเลย
กูอยาก แล้วมึงเล่นทำไมล่ะครับ
ก็กูปัญญาอ่อนนะฮะ เราจะเล่นตัวที่โกงที่สุดคือมาไรเดอร์ดีเคนะฮะ
แม่งไรเดอร์สีชมพูนะ
เล่นเล่นกี่ครั้งก็ ขี้โกง Stand by
อ่าเล่นกี่ครั้งก็ขี้โกงเหรอครับ
เฮ้ยลืมลืม warm ลืม warm เลยว่าต่อยตัวไหน เอาละครับเราจะมาเล่นขี้โกงกันนะฮะ เพราะเราปรับระดับบอทคือ easy นะฮะ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เอาละครับเป็นขี้บาครับโอ้ยโอ้ยโดนต่อย
โปรเทคเหรอไม่เซิร์ฟนี้ไม่
เอาละครับเราก็ชนะไปนะฮะ
ที พี เอ มาดิ ที พี เอ มาดิ
ผมจะลองใช้ skill ให้ดู นี่ครับ skill skill แซเอคือเรียกคูกานะฮะ
เค คู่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 กะ
นั่นไงพอดีเป๊ะเลย <laughs> ชนไปแล้วฮะ skill สองก็คือการ cock up ใช้ใช้เวลาหน่อยนะฮะ
ที พี เอ มาดิ
เฮ้ย ก็ตัวนำหน้าชื่อตัวอะไรล่ะ
เค อี วี เอ็น ชื่อเดิม
แล้ว
ชื่อ
A V N K
เค อี วี เอ
แล้ว skill X X Z เหรอไม่ X Z ไม่มีลืมกูขอโทษ เออเราก็ต้องฆ่าครับเสียเวลาครับ เฮ้ยแลกโอ้โหแม่ง
อ๋อถ้า ที พี ไม่ได้ใช่ไหมออกออกจากไอ้นี่ออกจากไอ้ตรง
ชิบะฮะ
สปาออกจากจุดสปาให้ได้ก่อน
ว้าวฮะว้าว skill ว้าว
วี พี ไม่ได้ก็ดีแล้วเดี๋ยว
นี่ไง ที พี ได้ละ อ่ะรับแม่งเลย
เออเฮ้อเออตายแล้วครับ
อันนี้บ้านอะไรเนี่ย
บิเคผู้ทำลายไรเดอร์ครับ
ตีดิลองตีดิลองตีลองตีอย่างอื่นดิตีดิตีให้แตกดิ
เสียงดังครับพวกคุณครับ
ไอ้ตีไม่ได้
เออโอเค นู่นไปบ้านไปทางจุดว่างๆนี่เรามานี่เราจุดว่าง
เอาละครับก็แปลงร่างกันแล้วฮะ เฮชินคาเมนไรเดอร์ ดิเคด ก็มานะฮะ ทำลายไรเดอร์ให้หมดฮะ คอยปาตะไรเดอร์ ดิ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 เคดนะฮะ ทำไมตายอะ เนื้อเกมก็งั้นๆอ่ะผมก็โหลดมา มันมีตามจริงมันมีสองแบบผมโหลดแบบที่สามมา เอ้ยมันมีสามแบบผมโหลดแบบที่สามมา ใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยอันเนี้ยมีโอ๊ต ผมรอมีภาคโฟเซตกับ ไอโฟเซ่อยู่เอ้ยวิสาดครับ โฟเซ่คนละเรื่องละ เอาละเฮ้ยคิบะครับ สกิดฮะ เราจะปิดฉากครับ คาเมปตะไรเดอร์ เอาโง่ครับเดินเข้ามาครับโง่เลย ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ